Get in tune, the music's played alright. Imagine forever young. I wanna be forever young. Do you really wanna live forever?
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุโขสุคนนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องสหายคนเมือง channel นะครับวันนี้เขาก็จะได้ปาพ่อแม่พี่น้องมาที่ อ่า วัดวังข้องนะครับ มาดูพระพุทธรูป ปางนอนที่ยาวที่สุด ในประเทศไทยนะครับ ในนานานี่ครับบ้านวังก้องนะครับ อยู่หมู่สิบสามครับตำบลบ้านขออำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ นี่ปากทางเข้าหมู่บ้านนะครับ จากปากทางนี้ไปก็ประมาณร้อยเมตรนะครับ อันนี้เส้นไป อำเภอเมืองปานนะครับแถมสิบสอง สิบสามโลนะครับ อันนี้ก็อัน ต่างมาจากอำเภอเมืองลำปางนะครับ ประมาณ สาม สามสิบโลนะจากอำเภอเมืองมานะครับ อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปรับชม ว่า พระพุทธรูปเพิ่นจะสร้างในลักษณะใดนะครับ เอาเข้าไปเลยนะครับ ครับ
ลงไปครับ เข้าไป
นี่ครับกำลังจะเดินเข้าทางเข้าไปนะครับ ใน บ้านวังก้องนะครับ หมู่สิบสามตำบลบ้านขออำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับนี่ครับ เนี่ยครับเส้นทางนะครับ นู่นนะครับ ดอยจี้จ้องไหนก็โอ้ปุ่นนะปุ่นนะ
เหนือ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 วัดอยู่เหนือของวัดเหนือของวัด
บนนู่นนะครับ พระธาตุดอยจี้จองครับอยู่บนนู่นนะครับ
โอ้โห
เอ่อ อะไร
โอ้โหหัน
หมอกควัน โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดเลยนะครับ อ่าเนี่ยครับตอนนี้เขาก็เลย มาถึงแล้วนะครับ บ้านวังข้องนะครับ แต่ชื่อวัดวัดสุทธิธาราม นะครับทางเข้า
วัดวัด
นี่สิ่งสวัสดิ์ นี่เปิดกำลังสร้างนะครับ เป็นกุฏิก็ว่าศาลาพวกนะครับเป็นไม้
ศาลาศาลากลางเต็นท์
อ่า ยังไงนั่นนะครับ โอ้มีแต่ไม้ทั้งนั้นนะครับ
ต้องสูงนะต้องดูสบายอ่ะ
เนี่ยนะครับพระธาตุพระธาตุ
อ๋อ อ๋อ
โอ้โบสถ์อยู่บนนู่นนะ มีโบสถ์อยู่บน
เราขึ้นไปไหน นี่นี่
อ๋อ
พระพุทธเจ้าหนังตุภูมิมัน
นี่ครับเราก็ เราก็ได้มาถึงแล้วครับ ตรงนี้ครับ เป็นยังสร้างบ่เสร็จเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เป็นยังสร้างบ่เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ายาวต่อใดนะครับ อ๋อมีบอก นี่
ใหญ่ที่สุดในล้านนา พระนอน
อันนี้เป็นสร้างเนี่ยวิหารหรือเปล่า
วิหารโคตรอ่ะวิหารแบบ
อ๋อ นี่เปิดกำลังสร้างวิหาร
ตำบลไหนตั้งพระเจ้าอ่ะนี่
แต่ยังบ่เสร็จนะครับ วัดสุทธิจารามนะครับ ตั้งหลุมตั้งหลุมมีโบสถ์ในหมู่เนาะเขาแบบ
นี่
หลุม
เขาเรียกอะไร
ศาลา
เปิดแปลงที่เอาเจ๋ง
อ๋อ
นี่หรอก
เป็นกำลังทาสีทำสีอยู่
ทำพนอนหรอ ว่าเจ๋งทำไอ้ เปิดคือหลอดได้นะเพราะว่าอันนี้เป็นสิริมงคล
อืม อ๋อแต่ตั้งนั้นมีทำ
มีทำเป็นหลอดได้ คือใครมาแก้เคล็ดเนาะหลอด
มีช่างมันกำลังทำสี
ขึ้นไป
ครับองค์ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะ มันจะมีวัดเนาะ ที่ว่าพระพระเจ้าตอกสาร
เออ
ที่ยาวที่สุด
จะจะขาดจำก้อย
แต่พระธาตุจอมก้อย
จำก้อยพระเจ้าตอกสารน่ะ
พระเจ้าตอกสาร
พระนอนตอกสารพระนอนขอนหม่องอ่ะ น้ำหน่อไม้หรอ
นี่นะครับภาพบรรยากาศ
ขนาดห้อย ยามหมด ตี
เดี๋ยวเขาขึ้นไปพอตำบลแหมจำนะครับว่ามีอย่าง เมื่อกี้ขึ้นไป โอเคครับไปเจอกันตำบลครับ นี่ครับตอนนี้เขากำลังจะขึ้นไปดูโบสถ์ตำบลนะครับ ครับสมซ้ายครับ ตำบลนี่มี มีโบสถ์อยู่ เหมือนจะเป็นวัดเก่า เก่ามากเลยครับหรือว่าเป็นเป็นวัดใหม่ที่เพิ่นยังสร้างบ่เสร็จ โอ้ นี่เป็นเถียงนาชาวบ้านนะครับ ติดกับวัดเลย นี่ฮะ ตอนนี้เขาก็ได้มาถึงตีวัดแล้วครับจากหลุมขึ้นมาบนนะครับก็ พื้นที่ก็ บ่ค่อยกว้างนะครับพื้นที่วัดนี้เป็น เป็นกำลังจะก่อสร้างนะครับตรงนี้เป็นน่าจะเป็นวัดใหม่ที่ นี่ครับทางบนครับสูงครับ โอเคครับจะได้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับได้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ตัวนะครับเดี๋ยว อี พี สองเราจะไปวัดไหนครับตอนนี้เราอยู่ในอำเภอเมืองปานนะครับ รอติดตามตอนต่อไป อี พี สองนะครับสวัสดีครับ
ทุกครั้งที่อธิษฐานให้เราพูดสี่คำนี้นะคะ เราจะสำเร็จทุกทิศทุกทางไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินสุขภาพความรัก ชนะศัตรูหมู่มารไม่มีใครมาเบียดเบียนไม่มีใครทำอะไรเราได้ นั่นคือคำพูดที่ว่าขอให้ลูกรวย รอด ปลอดภัย มีชัยชนะ และสำเร็จทุกด้านนะคะ อนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ อันนี้นะคะเป็นกำไลสำเร็จทุกด้าน ด้านการเงินมีเงินเข้ามามีอำนาจบารมีวาสนา ขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี ใครอยากบูชานะคะ สามารถกดลิงก์ทักแอดมินได้เลยค่ะ